หนุ่มสุดงงเจอข้อสอบเด็กป.1 ทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวสุดงงจากข้อสอบเก็บคะแนนของเด็กป.1 โดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าแบบฝึกหัดเก็บคะแนนหลานผมเองป.1 โรงเรียนย่านนวมินทร์ออกโดยคุณครู นี่ถ้าไม่ใช่เกิดกับเด็กจะไม่โมโหขนาดนี้เลยจริงๆ นี่คือลูกหลานไงที่เพิ่งพ้นอนุบาล ถ้ามีลูกต้องไปนั่งเรียนกับลูกแน่ๆ แล้วข้อบนคืออะไรอยากอ่านทั้งหมด อยากรับรู้เนื้อความทั้งหมด จะปกป้องสิ่งเหล่านี้ยังไง โดยในคำถามได้มีการตั้งคำถามว่าข้อใดคือสาเหตุที่ทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีช้อยให้เลือกว่า 1. มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย 2. มีจำนวนประชากรมาก 3. มีบรรพบุรุษไทยที่เสียสละ ซึ่งเด็กนั้นก็ได้ตอบข้อ 1 ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิด แต่คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือข้อ 3 ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว ต่อมาจึงมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ว่าคุณครูนั้นออกข้อสอบผิดหรือไม่ ทำให้เด็กเปลี่ยนความคิดกลับสู่ช่วงที่ล้าหลัง แต่ก็มีบางส่วนออกมาบอกว่า ข้อ 3 นั้นคือคำตอบที่ถูกต้องแล้ว เพราะเขาถามเกี่ยวกับสาเหตุไม่ใช่ปัจจัย และเป็นการถามคำถามที่ย้อนถึงอดีต ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยในปัจจุบัน ดังนั้นคำตอบที่เฉลยว่ามีบรรพบุรุษที่เสียสละคือคำตอบที่ถูกต้องแล้ว งานนี้กลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างไม่หยุดมาจนถึงทุกวันนี้